สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราแกะกล่องมาครับอันนี้ตัวตัวสตาร์ท เลื่อยโซ่นะฮะท่านผู้ชม เบอร์เขาแบบเบอร์เขาก็อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนี่ครับ นี่คุณผู้ชม จะซูมให้ครับจะซูมให้รอเธอเท่าไหร่นะ เนี่ย สามพันแปดร้อยห้าสิบ นี่ครับ ยี่ห้อนี่ก็จะเป็น มิตซูฟูจินะครับ แต่เราทดลองสั่งมาครับเราสั่งผิด <laughs> สั่งมาป๊อปใส่ไม่ได้ดูครับมันมีมันหนึ่ง มันมีอยู่ ซูมกลับเหมือนเดิม มันมีอยู่สี่รูนะฮะในสี่รูนี่ตรงนี้คุณผู้ชมนี่น็อตสี่รูตรงนี้เห็นไหมครับผู้ชมสี่รูสี่รู อันนี้มันก็มีที่ น้ำมันน้ำมันเครื่องนะครับ มันโซ่ มาใส่ก็ไม่ได้อยู่ดีผู้ชมดูครับดู นะครับ เราสั่งรุ่นมาครับเดี๋ยวดู เบอร์นี้นะครับ มาสั่งผมทดลองซื้อเบอร์สาม พันแปดร้อยมา ดูสเปคไม่ได้ครับไม่ได้ <laughs> สเปคมันเสีย ไอผมก็ไม่รู้จะไปใช้อะไรนะครับผู้ชมดูครับ อ่าว่า ก็ ซื้อมาสั่งซื้อ Lazada มาราคาร้อย เท่าไหร่นะ ร้อยสามสิบเจ็ดบาท เอ่อตีเป็นร้อยสี่สิบบาทก็แล้วกันครับผู้ชมนี่ดูหน้าตาใส่ไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าตัวนี้นะครับเวลาสายเขาขาดในเราผมจะซื้อมาทดลองแล้วมาสำรองไว้พอดีเจ้าตัวนี้มันก็จะเริ่มจะขาดแล้วนะคุณผู้ชม ผมก็ ไม่รู้ว่าจะไปสั่งเบอร์อะไรแล้วตอนนี้นะครับผม ผมยังดูสเปคไม่ออกแล้วครับว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะดูพอเขียนอย่างนี้แต่เราสั่งมาแล้วมันใช้ไม่ได้คุณผู้ชม หน้าตาแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมถ้า อยากได้ผมผมให้ฟรีนะคุณผู้ชมก็ทักมานะครับผมให้ฟรี ทักมาได้ครับเพราะว่า แล้วก็ให้คุณผู้ชม ไงดี ส่งค่าส่งอ่าให้คุณผู้ชม ออกค่าส่งเองก็ได้ครับคุณผู้ชมตัวนี้นะผมให้ฟรีถ้าค่าค่าใครไม่รุ่นแบบนี้นะตาแบบนี้นะคุณผู้ชมนะดูดีๆนะ หน้าตาแบบนี้ ก็ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมถ้าเอาไปใส่ไม่ได้ก็ไปยกให้เพื่อนๆก็ได้ที่มีเบอร์ครับถ้า ถ้าใครทักมาก่อนก็จะให้ให้ก่อนนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมก็ต้อง เอ่อ เสียค่าส่งเองนะครับเนี่ยผมจะใส่กล่องอย่างนี้ไปให้นะครับเนี่ยกล่องกล่องเดิมๆของเขาเนี่ยแหละครับ ไม่เป็นไรครับเราทดลองมาแล้วก็ใส่ไม่ได้ก็ เราไม่ใช้ก็ยกให้ เพื่อนๆไปที่มีเบอร์แบบนี้นะเอาไปใช้ดูนะครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมคงจะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ